That advantage to Barcelona.
ลีกาลีกสเปนนัดที่สามสิบเอ็ด
It's Suarez.
ของฤดูกาลนะคะ
It's Messi.
ไฮไลท์อยู่ที่การพบกันของบาร์เซโลนาจ่าฝูงเปิดสนามแคมป์นูเจอกับเรอัล
Olivevic. What a genius
มาดริดคู่ปรับตลอดกาลค่ะ
from Lionel Messi.
บาร์ซ่านำก่อนนะคะ เกมนี้จากเคราร์ดปีเก้นาทีที่ ห้าสิบหก ค่ะ
A greater mental strength. Was a header, Piqué!
แต่ว่าหลังจากนั้นนะคะเรอัลมาดริดนั้นตาม ตีเสมอได้ทัน
Mental strength.
ควัน ค่ะ
A little bit the Barcelona fans.
นาที หกสิบสอง ไม่ต้องรอนานนะคะ
Takes on Piqué, good skills from him.
จาก การตีลังกายิงของคา
Passes it to Kroos across the face of goal.
ริมเบนเซม่าค่ะ
Wonderful goal from Karim Benzema!
สวยงามจริงๆนะคะ ลูกนี้เด็ดขาดด้วย สถานการณ์ของมาดริดก็แย่ลง
Especially
Warning after warning.
ไปกว่าเดิมเมื่อซิ
What is the point?
โกลามอสถูกไล่ออกนาที แปดสิบ สาม
He's been
แต่ว่ามาดริดที่เหลือ
tiptoeing
สิบ คนไม่ ยอมแพ้เลยค่ะ
on the ditch.
แล้วก็ กลับมาได้ประตูชัยจากคริสเตียโนโรนัลโดนาที
Gareth Bale is having an impact on the game.
แปดสิบห้า
Ronaldo is patient.
นะคะ จบเกมบาร์ซ่าแพ้มาดริดไป
Brilliant from Cristiano
หนึ่งสอง เสียสถิติไม่แพ้ใครจากการลงเล่น สี่สิบ นัดติดต่อกัน
Ten man Real Madrid
แต่ว่ายังรั้งตำแหน่งจ่าฝูงมี เจ็ดสิบหกคะแนนจากการลงเล่น
against the odds.
สามสิบเอ็ด นัด
Take the lead.
ในขณะที่เรอัลมาดริดอยู่อันดับที่
Who else?
สาม นะคะ มีแต้มตามหลังบาร์ซ่าอยู่ เจ็ด คะแนนค่ะ
I was just going to say, rely on Ronaldo. Bale. Knows that Bravo is coming out.